ก็ขอกราบสวัสดีครับผมก็อยู่กับช่อง 1819TV นะครับผมแล้วก็อยู่กับเกม ปลาฉลามที่มีขานะครับผมไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะครับผมนะก็ไปดูกันเลยนะครับก็อยู่ในตัวเกมเลยนะครับผมก็ เราต้องจับตรงนี้ ไปลุยแดกแม่งเฮียให้กูแดกเอาที่กูแดกให้กูแดกดูดูดูเว้ยกูเครียดโอ้ยกูเครียดเว้ยเมื่อไหร่กูจะดังเอ้ยเมื่อไหร่กูจะดัง หล่นก็สวยดีแดกเดี๋ยวรออะไรเรียบร้อยเดี๋ยวน้อง เรียบร้อยเนี่ยขอแคมป์หน่อยละกันโทษที ไปโอ โอเคครับผมก็อยู่กับด่าน2นะครับได้นะโอเคเอาเราปั๊มอุ้ยไฟฟ้าอุ้ย เดี๋ยวปืน ออกว่าอยู่เอ้ย ก็คิดว่าอยู่กินสักทีเนี่ยมันเรียบร้อยเสร็จไปแล้ว <laughs> หมดตุ๊ดอย่างวะ เดี๋ยว อ๋อนี่ไงโอเคครับผมจบแล้วผมนะไปกันต่อโอเคครับผมก็อยู่ด่านที่3แล้วครับผมนะ ต้องเคลียร์ผมต้องเคลียร์ต้องกินแบบ เคลียร์กินเลย เออเรียกไหมล่ะ เอาดิ เย่ผ่าน โอเคครับผมก็ด่านที่4แล้วครับผม มาเอ้ยกระโดด เอาไปแล้วไปเลยพี่สนด้วยมาแล้วไปเลย มาแล้วหรอมาแล้วหรอเรียบร้อยผ่านนะครับผมก็อยู่ด่านที่5นะครับผมปะลุยโอ้ยเริ่มมาก็มีปืนแล้วของพวกเองเนี่ย หวานเจี๊ยบโอเคสวยดิน้องเนื้อติดนี้ก็ได้นะเด็กเองดอยต้า ยิงปืนได้ด้วยโอ้โหหวานเฮ้ย มันแล้วเริ่มจะมันแล้วว่ะเฮ้ยโอ้โหสุดจัด โอเคครับผมนี่ก็ด่านที่6นะครับผมไม่จะไม่ เอ๋อู้ตายล้มกันด้วยโฮโหโหวัดใจไงคนดูฝากกดรับให้ผมด้วยนะ ยิง ทันอยู่มีสิทธิ์ทันอยู่คนดูมีสิทธิ์ทันอยู่ เรียบร้อยบ้องอีกหนึ่ง พี่ต้องใช้ปืนยิงดีกว่าเดี๋ยวมันหนี หนีไปไหนให้พี่ก่อนนี่ให้พี่ก่อนนี่น้องไปไหนอะน้องเฮ้ย เรียบร้อยเสร็จอีกคันนึงนะพี่ชาย โอเคหรอให้พังไปเลยมีแล้วหรอเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอมีปืนแล้วเฟี้ยวเย้ดูผ่าน3ดาวแบบตึงๆเย้โอเคครับผมนี่ก็ด่านที่7นะครับผมนะเนื้ออะไรบางอย่างนะครับ เรียบร้อยไงเนี่ยทำลายครับผมทำลายอีกหนึ่ง โอ้โหมันน่ะผมบอกเลยหวานเจี๊ยบไม่ได้หนึ่งคนไหมโอ้สนใจพี่หน่อยอ่ะน้องกินอย่างเดียวผมดูดโอ้ผ่านแล้วอ๋ออยู่กับด่านที่8นะครับ ไอ้ไม่ได้ตายหูตายโคตรยากเลยหู อุ้ยตายโคตรยากเลยโอ้โหไอ้หนูไม่ตายอีก ไอ้โอ้โหมันเล่นยากเนี่ยไม่ตายให้ผมหน่อยเอ้ยตายมันจะตายแล้วที่เอะโดย ไม่ไหวจริงว่ะ เล่นใหม่ก็ได้วะ ไม่ไปแล้วแอบ ยิงกูยังไงยิงกูยังไงน้องยิงกูไม่โดนหรอกไอ้โง่เออไง เออไม่ไหวจริงว่ะมันต้องเล่นว่ะ เดี๋ยว เอาดิเอาดิน้องมันเอาดิ เอาดิ ไม่ได้ว่ะโอ้โหปิด